สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Ark Survival Evolved นะคะเวอร์ชัน mobile อะค่ะ อันนี้มันจะต่างกับคอมพิวเตอร์นะคะ ตรงที่มันไม่สามารถตั้งค่าโกง EXP หรือว่าให้ได้ของให้ได้ ไอเทมเวลาเราฟาร์มเนี่ยเยอะขึ้นได้นะคะ เราจะตั้งได้แค่ ไม่เอา เดี๋ยวนะ โอเค ก็ต้องบอกว่าเนี่ยสวัสดี3รอบนะคะ มันหยุดอัดอัตโนมัติอะก็ไม่รู้ว่าทำไม เอาเป็นว่าเราจะเริ่มนะคะ เข้าที่ Play นะคะ ซึ่งวันนี้จะพูดแค่คร่าวๆแล้วกัน มันจะมีตั้งค่าได้แค่ระบบ ความยาก Survival Hardcore อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่ง มันก็ค่อนข้างจะเล่นยากกว่าในคอมพิวเตอร์นะ ทีนี้ โอเค สีเขียวนี่เหมือนปีศาจเลยอะ เราจะไม่ตั้งค่าอะไรมากนะคะ เพราะว่าเราตั้งค่าอะไรไม่ได้เลย ในส่วนทรงผมเนี่ย ทรงผมต่างๆนะคะ เราจะต้องเสีย เติมเป็น Primal Pass ซึ่ง ราคามันก็โหดอยู่นะ เดือนละ150อะค่ะ แต่ถ้าเป็นรายปีเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 1,250 บาทเลยทีเดียว บาทหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ เรากด เริ่มเลยนะคะ อันนี้จะเลือกเป็นระดับความยากอยู่ที่ casual นะคะ แล้วก็ ไม่ใช่ระดับความยากเด็ก รูปแบบจะเลือกเป็นแบบ มันจะมี3แบบ มี casual มี อะไรนะ survival แล้วก็เป็น hardcore นะคะ อันนี้เลือกเป็นแบบ casual แบบแรก ก็คือตายแล้วบูปินไม่หาย ไอเทมจะเป็นอาวุธกับชุดเกราะไม่หายนะคะ ส่วนไอเทมทั่วไปที่เราฟาร์มเนี่ย ก็จะหายปกติ แล้วก็ ระดับความยากจะอยู่ที่ระดับ hard นะคะ ซึ่งจะมีไดโนเสาร์เนี่ยในเกาะเนี่ยเลเวลสูงสุดก็คือ 300 ถ้าเป็นแบบ easy เนี่ยมันจะอยู่ที่เลเวล30 คือสูงสุด แต่ถ้าเป็นแบบ medium มันจะอยู่ที่ 150 นะคะเลเวลสูงสุด โอเค เราไม่พูดถึงระดับอื่นเดี๋ยวจำไม่ได้แล้วอะ เราเลือกเกิดที่ไหนดีอะ South หรือ West South แล้วกันเอา easy easy เลยนะคะ คราวก่อนน่ะ ที่ลองเกิดไปดูอ่ะ เลือกอันเนี้ย West 1อ่ะ West Zone 1อ่ะ แล้วปรากฏว่าไปเจอ Spino อยู่หน้าเลยค่ะ กินเนื้อเนาะ Spino นี่ วิ่งสับตีนแตกอ่ะจังหวะเนี้ย ไม่ไหวอ่ะ เอาอันนี้เนาะ easy เลย South Zone 1นะคะ กด spawn เนี่ยเราตั้งค่าโกง EXP ไม่ได้อ่ะ ถ้าเกิดเราอยากจะโกง EXP นะ เราจะต้องเป็นเติม Primal Pass น่ะ โอ้ นี่เกิดอยู่เกาะกลาง ดูดิ ไอ้แฮนกเต็มเลย เก็บหินก่อนนะคะ แล้วก็เวอร์ชันมือถือเนี้ยมันจะต่างจากคอมพิวเตอร์นะ ตรงที่ มันจะมี Pursuit ให้เราทำอ่ะ ซึ่ง Pursuit นี้ก็เหมือนคล้ายๆ quest อะค่ะ ที่พอเราทำปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้ EXP เป็นรางวัลหรือได้ของเป็นรางวัลนะ อย่างเช่นนี้มันบอกให้กระโดด โอเค เดี๋ยวเราเก็บของทั่วไปเพราะทำอาวุธก่อนนะคะ คงไม่เวียนหัวกันใช่ไหมอะ เวลาถ่ายกล้องเร็วๆอะ โอเค ต่อยจนเลือดอาบตัวแล้วเนี่ย ของได้ยัง <laughs> ดูดิ เลือดอาบหมดแล้วเนี่ย ยังอ่ะ ขาดอะไรอ่ะ ต่อยต่อ ขาดเหมือนคล้ายๆฟางนะคะ ภาษาไทยก็ฟางมั้ง ถ้าผิดถูกยังไงก็อย่าไปถือสาเลย โอเค น่าจะได้แล้วล่ะ เราจะทำ pickaxe ก่อนนะคะ pickaxe เนี่ย เอาไว้ฟาร์มพวกไม้กับฟางพวกนี้ได้นะ แล้วก็เอาไว้ ขุดหิน หา flint หาเหล็กนะคะ แบบมือถือเนี่ย อะไรนะ double tap วิ่ง อ๋อ กด double tap นะคะ เราจะเป็นวิ่ง นี่ โอเค เนี่ย มันขึ้น pursuit มาแล้ว รางวัลก็จะเป็นเลเวลนะคะ มันบอกให้ใส่ stone pick นะ เนี่ย เป็นมือถือเดี๋ยวนะ ต้องกดอันนี้ก่อน ให้ double click ที่มันนะคะ มันก็จะมาอยู่ที่แถบ hotbar นะ แล้วเราก็กด use โอเค เราจะล้อนลายอยู่แถวนี้ก่อนนะคะ ยังไม่ไปไหนเนาะ เพราะว่า มันโหดมากอะ <laughs> ต้องบอกว่ามันโหดมาก แล้วแบบฟาร์มเลเวลดูดิ โหดเป่งเลย ฟาร์มมาสักพักเนี่ยยังไม่ขึ้น1เลเวลเลยนะคะ เราเจาะมันไหม เลเวล100 K นี่ เลือดลดให้ไหมเนี่ย ทุบจนพิษจะพังแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย กลับมาก่อน สงสัยต้องทำหอกแล้วล่ะค่ะ หอกไม้อะนะ นั่งไปก็ยุงกัดเดี๋ยวนะ เอ้ย อย่า กลับมาก่อน ตายให้ผมหน่อย ตายให้ผมหน่อย ผมอยากได้เนื้อ อีพวก นั่นแหละ ตายให้ผมหน่อย ผมอยากได้เนื้อ เนื้อจงมา <laughs> จะเอาไปกินเนาะ เนื้อเนี่ย เปลี่ยนเป็นมือก่อนนะ จะไปเก็บหอย ไข่มุกนะคะ ซึ่งมันใช้เนี่ย ใช้มือต่อยไป อ้วกอีกแล้ว อ้วกเลือดอีกแล้ว อันนี้ไหวไหมอ่ะ ไม่น่าจะไหวนะ เต่า เลเวลเท่าไหร่นะ โอเค เลือด 1,200 ไปก่อนละ บาย โอ้ย เอา หวังว่ามันยังอัดติดอยู่นะเนี่ย โอเค น่าจะติดอยู่หรอกละ เพราะมันไม่ขึ้นน่ะนะ นั่งไปก็ยุงกัดไปนะคะ ทำไมบ้านมันยุงเยอะจังเนี่ย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฟาร์มนะคะ อีกแป๊บเดี๋ยวมันจะมืดแล้วอะ ก็คงไม่แป๊บเท่าไหร่แต่ว่ามันก็มืดเร็วอยู่นะคะ ยังดีที่ว่าเวอร์ชันมือถือเนี่ยมันปรับ ทางตัวเกมเขาปรับมาให้ไม่แบบ มืดนานอะไม่งั้นแบบหูชีวิตนี้ไปไหนมาไหนไม่ได้เลยมืดตื้อ จะเห็นนะคะ มุมขวาบนเนี่ยมันจะมีแบบให้กดพวกดูโฆษณาดูอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งพอกดแล้วเนี่ยเราก็จะได้รางวัลเป็นที่มันบอกไว้นะคะ มันจะมีทั้ง ให้ดูโฆษณาเพื่อเพิ่ม EXP คูณ 2 มันจะอยู่ตรงมุมขวาบนเนี่ย แล้วก็มีดูโฆษณาแล้วได้รางวัลของขวัญ จะเห็นที่มันขึ้น 14 นาทีจุด32 นะคะ ก็เวอร์ชันมือถือก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่า ทำอะไรไม่ได้ก็เล่นไปตามระบบก่อนเนาะ เนี่ย Primal Pass นะคะ ที่เห็นน่ะ กดเข้าไปดูเนาะ นี่ไงไทยบาท 150 กับ 1,250 โหดอยู่นะคะ ราคา มันจะไม่เหมือนในคอมพิวเตอร์ที่ว่าแค่ซื้อ DLC มันก็ได้มาแบบเยอะแยะแล้วอะ ของอันนี้มันต้องใช้ Primal Pass แล้วก็ จะใช้แบบ เงินใน เขาเรียกอะไรนะ เป็นค่าเงินในเกมอะค่ะ ในการซื้อไอเทม เนี่ย แบบเนี้ย ซึ่งราคาก็อัพขึ้นไปพอประมาณ จะเห็นได้ว่ามีใส่ นี่ใส่ปลอกคอใส่อะไรด้วยนะคะ มีไอเทมเยอะแยะเลย ซึ่งจะใส่ก็ต้องใช้ตังค์หมดเลย ตรงนี้หวังว่าจะไม่มีสไปโนเกิดเนาะ ฮือเนี่ยคราวก่อนน่ะ ที่บอกว่าลองทดสอบเข้ามาดูว่า hard มัน hard ขนาดไหนนะคะ ก็คือเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนู้นแล้วสไปโนอยู่ตรงหน้าเลยอะ เนี่ยที่มองไปทางข้างหน้าเนี่ยค่ะ สไปโนมันจะอยู่ตรงนี้เลยอะซึ่งแบบ ไม่ไหวอะสับแบบถอยหลังเลยอะ <laughs> โชคดีที่รอบนี้เกิดมาแล้วไม่เจอเนาะ สงสัยเป็นเพราะว่าเลือกเกิดที่ easy มั้งสไปโนเลยยังไม่เกิดขึ้นมา ถ้าเราเลือกเกิดที่ medium อาจจะเกิด มาต่อหน้าเราอีกก็ได้นะคะ โอ้ ค่ะ สับไปยาวๆค่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรเลย ตอนนี้แบบนี่ไงซ่อมก่อน ซ่อม ตอนนี้เราอัพเลเวลไม่ได้อะ เพราะเลเวลยังไม่อัพเลยดูดิ ขาดอีกตั้ง50ขาดอีก7แต้ม โอ้ เหนื่อยจังเว้ย โอเค สับต่อไป7ทีอัพไหม หรือว่าต้อง14ทีเหรอ ทุบมาตั้งนานนี่เท่าไหร่เนี่ย โห ทุบมาตั้งนานเพิ่มมาแค่1แต้ม โอ้ไม่ งามไส้แล้วทีนี้ เมื่อไหร่จะอัพเนี่ยเลเวล ทำอะไรได้อีกนะ เผื่อจะครับ แล้วก็ได้เลเวลเนาะ คันคอ เก็บไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ยังทำแคมป์ไฟไม่ได้นะคะ ไม่งั้นย่างเนื้อแล้วเนี่ย เก็บไฟเบอร์ไปก่อน ไม่มีอะไรกินก็กินเนี่ยค่ะ เบอร์รี่ ง่ายๆ ส่วนหิวก็เดินลงน้ำเลยค่ะ ถ้าหิวเนาะ ก็ จะมืดยังหวา น่าจะบ่ายแล้วนะคะ ดูจากเวลา มันไม่ดีตรงที่แบบ มันไม่มีบอกเวลาเลยอะ เราจะได้กะเวลาได้ว่าเฮ้ย มันจะมืดแล้ว เราจะได้กลับบ้านหรืออะไรแบบเนี้ย เนาะ อ้าวกระตุก save อัตโนมัตินะคะ ก็จะกระตุกนิดนึง เพราะว่าเครื่องนี้ก็ ใช้โทรศัพท์สเปคธรรมดาที่พอไปได้ทุกที่อะไรอย่างเงี้ย ทำได้ทุกอย่าง สเปคเบื้องต้นนะคะ ที่พอจะไปรอด ก็ไม่ใช่ไฮโซก็หรูอะไรเนาะ เอาเป็นว่า ยัง ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงฟาร์ม แล้วก็อาจจะมีแบบ กอเร็วจะได้ไม่ต้อง ดูตรงนี้นานมากนะคะ อาจจะเป็นแบบว่า skip ไปเลยแล้วก็ ไอ้เฮ้ย อาจจะเป็น skip ไปแล้วก็ เจอเหตุการณ์อะไรดีๆก็ค่อย มาต่อกันเนาะ ฟาร์มไปยาวๆ ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม Level up แล้วนะคะ ไหนยังไงดี สับตัวนี้ไหมเลเวล10เองเนาะ สับก่อน level up แล้วก็สับเลย เฉาะมันเฉาะมัน เดี๋ยวนะ เก็บได้ด้วยอ่ะ เก็บทำไม เก็บลากมา <laughs> เฮ้ย ปล่อยไป แล้วเราก็ ตอนนี้นะคะ level up แล้วเราก็จะมา up ก่อน เอาตรงนี้ดิ เอาอะไรดีอะทุกคน เอาน้ำหนักก่อนไหม น้ำหนักหรือว่าวิ่งก่อน ไม่ได้ ต้องน้ำหนักก่อน เดี๋ยวแบกของไม่ได้ เนาะใช่ไหมแบก ช่วงนี้ก็แบกของไปก่อน แล้วก็ เราจะ up ตรงนี้นะคะ up engram แล้วก็พอ up ปุ๊บ เราก็จะ craft มันมีให้เราทำอะไรนะ Switch to pick โอเค เปลี่ยนเป็นมือนะคะ แล้วก็ Gather Berry แล้วก็ Eat Field Berry เนี่ย มันจะมืดละ กินไปรัวๆจนกว่าจะผ่าน แล้วก็เดินไปชายหาดนะคะ เพิ่งเกิดให้ผมนะเพิ่งนะ นี่ กินน้ำเรียบร้อย โอเค เนี่ยจะมืดแล้ว ซากเราไว้ไหนนะ แถวนี้ไม่ใช่เหรอ มีบอกนะซากหาย เดี๋ยวก่อนยังไม่เฉาะมาเลย อ๋อเจอแล้ว ตาถั่ว ขอเอาเนื้อก่อนนะคะ แล้วก็ น่าจะต้อง ค่ะนี่นะคะเราก็มาต่อกันนะคะ ที่เห็นมืดแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะคะ เพราะโปรแกรมอัดมัน พังนะคะ ทำให้มันหยุดอัดเองอัตโนมัติอะแล้วก็ต้องไปแก้ไขนะคะ เพิ่งกลับมาใหม่ แล้วก็ อันนี้นะคะ เราก็จะมาต่อกันตรงที่ว่า พอดีมีน้องมาอัปเดตให้นะคะว่า Primal Pass นี่ได้อะไรบ้าง ก็ที่ได้รับทราบมาน้องเขาเติมไปปีหนึ่งนะคะ จะได้เฉพาะไอเทมที่ได้ ตามเทศกาลแล้วแต่เดือนว่าเดือนอะไรได้อะไรนะคะ ซึ่งอันนี้ก็น้อยมากถ้าเปรียบเทียบกับปริมาณที่เติมไป แล้วก็อย่างที่สองก็คือ ที่ได้แน่นอนเนี่ยก็จะเป็น ได้ EXP คูณ2เท่านี้นะคะ แต่ว่าแมปใหม่อะไรนี่เข้าไม่ได้นะ ไม่มีนะ น้องบอกมา โอเค แล้วก็ เราก็ไปพิจารณากันเองนะคะ ว่าจะเติมหรือไม่เติมนะ เพราะว่า EXP คูณ2เนี่ย อันนี้เราก็จะใช้ดูโฆษณาได้นะคะ ถ้าทำ quest ของมันถึง ทำถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันจะมีให้แบบดู EXP ดูแล้วมันจะได้ EXP คูณ2อะไรแบบเนี้ย ก็ต้องลองดูค่ะ พิจารณากัน แล้วก็ถ้าอยากจะได้ไอเทมอะไรเนี่ย ก็ต้องใช้ตัวเงินในเกมอะค่ะ ในการซื้อ จะมีได้ทั้งแบบซื้อไอเทมแปลกๆ skin หรือว่า สามารถซื้อ God Mode ได้ด้วยนะ อันนี้น้องบอกมาน้องก็ซื้อมาเหมือนกัน God Mode นะคะ ซึ่ง God Mode ก็เนี่ยจะใช้ได้ในเฉพาะ Single Player ก็ต้องเสียเงินในเกมซื้อมาเหมือนกัน นี่ จะลุยมาลาจนเกาะนี่เกลี้ยงหมดแล้วนะเนี่ย level up ให้ผมสักหน่อยเถอะนะ เลเวลไม่ up อ่ะ ทุบต่อไปค่ะ เราก็ฟาร์มกันยาวๆนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ย แล้วก็ มี่อาจจะไปเล่นนอกรอบด้วยนะคะ เพราะว่าการฟาร์มมันใช้เวลามากอะแล้วทีเนี้ย ถ้าเอาแต่มาฟาร์มอยู่หน้าคลิป เพื่อนๆก็ดูแต่ฟาร์มมันก็เบื่อเนาะใช่ไหมแล้วมันก็จะหลับ เพราะฉะนั้นก็ไอช่วงที่ฟาร์มนอกรอบเนี่ยเราก็จะ ไม่ได้อัดคลิปมาให้นะคะ ก็อาจจะเป็นแบบ ฟาร์มมาแล้วก็พอเริ่มจะเริ่มสร้างบ้านอะไรเงี้ย ก็จะมาอัดต่อแบบเนี้ย ก็ นี่มันทะเล ทะเลหรือเปล่า น่าจะทะเลแหละ อยู่แผนที่สิ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน มืดแบบนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะ อ๋อ อยู่จุดนี้เลย โอเค ก็อยู่ไปก่อน นี่นะ เล่นๆไปก็ เหมือนน้ำมูกจะไหลอะ ฟาร์มอันนี้หน่อยดีกว่า เพื่อนๆอาจจะทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมถึงยังไม่วางแคมป์ไฟ เพราะที่ยังไม่วางแคมป์ไฟเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี quest อะ pursuit ให้เราวางแคมป์ไฟ ถ้าเกิดเราวางไปก่อนเราต้องมานั่ง craft แล้ววางใหม่ค่ะขี้เกียจ ทำ เดี๋ยวนะ เนี่ยมันจะดูตรงเนี้ย pursuit มันจะอยู่ที่ซ้ายมือบนนะคะ ในช่อง available pursuit นะคะ ซึ่งเราต้องทำให้ได้ up level ให้ได้ level นึงก่อน แล้วมันถึงจะ เพิ่ม pursuit มาให้ค่ะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าต้องเลเวลเท่าไหร่ แต่ว่าทีนี้เล่นแค่ต้องเลเวล2ก็น่าจะได้แล้วนะ เราก็ลองดู ถ้าใครแบบ ชอบภาพใหญ่ๆ 4K กระแทกหน้ามันก็ เราก็ไปเล่นในคอมได้นะ อันนี้ก็มีนะคะ นี่ก็มีในคอมนะ แต่ว่ามี่ไม่ได้เล่น เพราะว่า ในคอมมันใช้สเปคสูงมากอะแล้วตอนเนี้ยก็คือคอมพังอยู่ <laughs> สรุปมีอะไรดีบ้างเนี่ย เดี๋ยว ก็ตอนนี้ก็คือคอมพังอยู่ก็เลยยังไม่ได้เล่นในคอมนะคะ อันนี้ก็เลยมาเล่นแบบเวอร์ชัน mobile ให้ดูกันก่อน นะ ก็ถ้าใครชอบอะไรก็ กดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ ก็จะขอบคุณมากเลยเพิ่มยอดวิว ตอนนี้มี่จังก็มาทำเป็นช่องใหม่นะคะ ก็จะเป็นช่อง MeemiGamer เนาะ ถ้าใครที่เข้ามาดูเนี่ยก็อาจจะได้เห็นกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้จะย้ายมาอัพคลิปในช่อง MeemiGamer ทั้งหมดเลย นะ เพราะว่าหลังจากที่ไม่เป็นชิ้นเป็นอันมาหลาย <laughs> ต้องบอกว่าหลายปี โอเค เราก็จะเริ่มอัพต่อเนื่องนะคะ ในช่อง MeemiGamer นะคะ ยังไงก็เข้ามากดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะจบไว้ที่ฟาร์มแค่นี้ก่อน เพราะว่า สงสัยจะไม่ได้ pursuit แล้วอะ เนี่ย อัพเลเวลก่อนนะ น้ำหนักไปแล้วขอหมัดนะคะ ไม่ไหวละ ขอต่อยหนักๆดีกว่า จะอัพหมัดสัก200 จะอัพถึงไหมเนี่ยชีวิตนี้ level up ช้าขนาดนี้ แล้วก็ ขวาน อัพเสื้อนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใส่เสื้อเนาะ หนาวอยู่เนี่ย <laughs> ขึ้นในข้อหนาว นี่ไง มันบอกแล้ว pursuit ขึ้นแล้วนะคะ ที่มุมขวามันบอกให้เรา build campfire นะคะ ทีนี้เนี่ย เราบิวมาแล้ว เราก็วางแคมป์ไฟได้เลย เดี๋ยวนะ แรกว่าจะจบแล้วมันบอกให้วางแคมป์ไฟได้ เราก็วางแคมป์ไฟย่างเนื้อก่อนแล้วกันนะ วาง หน้านี้สิ แล้วก็นี่กด place นะคะ แล้วก็เลือกจุดได้เลย ว่าจะวางตรงไหน วิธีเปิดแคมป์ไฟนะคะ กดที่มุมซ้ายบนตรงกระเป๋า หรือว่าจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือกดค้างนะคะ เนี่ยให้เห็นรูปกระเป๋าที่ขวามือนะ แล้วก็ เนี่ย double tap ไปนะคะ แล้วเราก็ใส่ไม้ไป พอประมาณ พอย่างเนื้อ7อันเนาะ เฮ้ยอยากได้ครกจังเลยอ่ะ ดูดิมีเนื้อเน่า2อันจะพังแล้ว เรายังหาตู้เย็นธรรมชาติไม่ได้เลย ตู้เย็นธรรมชาติคงสงสัยใช่ไหมคะว่าคืออะไร อุ๊ย ไม่เอา Dilo ไม่เอา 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 ยังกากอยู่ ยังไงดีอ่ะ เราต้องคับอะไรอ่ะ ไม่มีอาวุธน่ะ หรือขวานก่อน เหมือนมันพุ่งมาทางเราเลยอ่ะ อย่าตกใจ อย่าตกใจ อย่ากรีดร้อง เออ เดี๋ยวนะ แม่งก็ลุ้นไปดิ ลุ้นไปดิ เออ เฮ้ย ลองดูว่าไหวไหมอ่ะ เลเวล40นี่ เปรี้ยว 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 เอา ลอง จับมัน จับมัน เออ นึกว่ากูจะตายแล้ว แซดเดี๋ยว เฮ้ย สับเนื้อมัน เอาเนื้อมันไม่ย่าง กองไฟผมอยู่ไหน ผมหลงทางเลยจังหวะนี้ ลุ้น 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 เออ เฮ้ย เปิดย่างเนื้อ ย่างเนื้อ เนื้ออยู่ไหน ได้ชิ้นเดียวโคตรงกเลยอ่ะ เฮ้ย หนัง17แล้วยังสร้างเตียงไม่ได้ เตียงต้องใช้40นะคะ เพราะว่าเราไม่ควรจะสร้าง sleeping bag <laughs> เพราะว่า sleeping bag ใช้20อันนอนได้แป๊บเดียวอะอะไรวะ นอนได้ทีเดียวไม่ใช่แป๊บเดียว นอนทีเดียวปุ๊บหาย เพราะงั้นเราควรจะสร้างเตียงนะคะ เวลาตายเราจะได้มีจุดเกิดเนาะ โอ้ ลุ้น ลุ้นจัดแค่ Dilo ก็ลุ้นแล้วเนี่ย <laughs> Dilo เลเวล40โคตรเปรี้ยวอะเดี๋ยว ผมเลเวล2เองนะ เกมนี้ดีอยู่อย่างนะคะ มันจะไม่เหมือนเกมอะไรนะ The Infected นะคะ เกมนั้นเนี่ย แคมป์ไฟเนี่ยจุดไม่ได้นะฝนตกเนี่ยดับเลย โห จบข่าว ทีนี้เนี่ย เราก็โชคดีไปนะคะ เพราะเรา ยังไม่มีบ้าน <laughs> ใน ARK เราไม่ต้องกังวล ไม่ต้องมีหลังคาให้มันนะคะ เราก็จุดไฟได้ โอเค มันเริ่มหนักแล้วอะค่ะ เราหิวหรือเปล่านะ เดี๋ยวดู stat หน่อยสิโหยหนัก สงสัยต้องอัพน้ำหนักเพิ่มนะคะ เพราะตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้อะ เรายังอ่อนอยู่นะคะ วิ ไปไหนเลเวล30เราต้องรอด เราต้องรอด เราต้องรอด เออ เราต้องรอด ทุบมัน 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 เหลือ100เดียว ทุบมัน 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 ทีเดียว ทีเดียว เออ แจม แหลมเลย เฮ้ย ดีนะ ที่เราเลือดจะหมดอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว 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 หนักก็หนัก เราใส่ไม้ในนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยสับใหม่ได้เนาะไม้อะ เพราะตอนนี้เราหนัก โอเค ลุ้นเข้าไปนะคะลุ้น ใส่ไม้หนึ่ง หนึ่ง ให้มีแบบ พับบ้างนะคะ หิวไม่หิวกินไว้ก่อน เพราะน้ำเราไม่หิวละตอนเนี้ย เพราะฝนตกอยู่นะฝนตกปุ๊บเราได้น้ำเลยทีเดียวเราไม่แห้งแล้ง <laughs> ได้น้ำเดี๋ยวนะได้น้ำโอเคเอาเป็นว่า จังหวะนี้นะคะก็จบด้วยการบู๊กับ Dilo เนาะแล้วก็เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ